เออจะไปโรงเรียนแล้ว
นี่กระเป๋า มีอะไรไหมโอ้โห มีนี่ด้วย
พรุ่งนี้ก็เป็นคิวของมีเพชรนะคะ
เอ้ยมีของเล่นด้วยเหรอมาดิ
จันทร์ถึงศุกร์มีเพชรไปโรงเรียน พี่มีเงินเรียนเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ
บังเหรอ
เอ้า โอ้ยไหนดูซิในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
โอ้ย
ไปโรงเรียนน่ะไหนให้มามาดูซิโอ้โห ขนมเสียงขนมออกมา
เพชรไม่มี
อ้าโอ้
ขอขวดเบียร์ดิ
มีอีก มีอะไรอีกดูดิ
มามา
มีอะไรอีกดูสิ
เดี๋ยวกระเป๋าไอ้มีกระเป๋าด้วย
รอขนมด้วยลูก
มาให้มีกระเป๋าตัวเองอยู่ในห้องแบวมา
อ๋อพี่มีเงินกำลังโชว์หมามาอยู่วันนี้ใส่ชุดพละไง หล่อไหมโอ้โห
เฮ้ยเมื่อวานเราก็เปิดอย่างนี้เนาะออโต้เนาะมันไม่เย็น
แหน่หล่อ
เงินจะไปไหนครับ
อันแน่
เงินจะไปไหนครับ
ไปโรงเรียน
โรงเรียนสุดยอด
ชุดหล่อจังเลยอันนี้ชุดพละ
เรียนเก่งแล้วใช่ไหม
มีกระเป๋านักเรียนด้วยเอ้ยจะไปโรงเรียนแล้วอ่ะ
ส่องดูเงาตัวเองแกกลัวแต่ไม่หล่อ
โอ้ยหล่อแล้วหล่อแล้วไอ้อ้วน
กลัวแต่ไม่หล่อ
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถลูก
ขึ้นรถเลย
หล่อแล้วครับหล่อแล้วครับ
โอ้โห
หล่อจริง ๆ เลย
ไป
ขึ้นรถนะ
เลยนักเรียนอื้อหือ
นะ เออดีๆนะ
ไปเลยโอ้ยนั่งถอดรองเท้าด้วยอื้อหือโอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ ดูดูดู
รู้จักถอดรองเท้าด้วยโอ้ยทำไมเก่งจังเลย
อืม
ทำไมเก่งจังเลย
สุดยอดมากเลยอ่ะ
อ่ะถอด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 อย่างนี้ถอดกึ๊บอื้อหือ
ไปเลยเตรียมเข้าเรียนเลยค่ะเออกระเป๋าหัวกระเป๋า
แบกตัวเองห่วงกระเป๋าอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวค่อยๆใจเย็นลูกใจเย็นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูก่อนลูก
สวัสดีครับก่อน